จาวปลวก สีขาวๆอยู่ข้างในจอมปลวกครับ เนี่ยครับ นี่ได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะเก็บจาวปลวกไปทำจุลินทรีย์จาวปลวกกันครับ เก็บจาวปลวก ใส่ถังไว้ก่อนครับ มีเยอะอยู่ครับ จาวปลวกจะมีน้ำหนักเบานะครับ จะต่างจากก้อนดินนะครับ แล้วก็จะมีรูพรุนเป็นทางเดินเป็นที่อยู่อาศัยของปลวกครับ เนี่ยครับลักษณะนี้ จะเบาครับ แต่ถ้าเป็นดินอันนี้คือเป็นเป็นดิน ก็ความแตกต่างจะชัดเจนครับ ดินจะมีน้ำหนัก ส่วนจาวปลวก อ่านี่ครับ อันนี้คือจาวปลวก เป็นรูพรุนแล้วก็จะจะมีสีขาวๆนี่นะครับ สีขาวๆครับเก็บมาได้เยอะมากครับ หนึ่งถังเต็มๆอันนี้เป็นถังขนาดสิบลิตรครับ ก็ยังไม่หมดครับ ยังมีเยอะอยู่ แต่ก็เต็มถังแล้วก็เราก็เอาแค่นี้ก่อนครับ ครับเราทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ จะใช้จาวปลวก จาวปลวกป่นนะครับ จาวปลวกป่นจำนวน หนึ่งกิโลนะครับ อัตราส่วนคือหนึ่งต่อสองนะครับ แล้วก็ใช้ข้าว ข้าวที่หุงสุกๆดิบๆนะครับ ใส่น้ำน้อยๆให้มีข้าวมีความดิบ สองกิโลนะครับ ครับ ก็เอาจาวปลวกเทลงไปในข้าวครับ แล้วก็คลุกกับข้าวให้เข้ากันดี มีฝุ่นหน่อยครับ ก็ข้าวก็จะเป็น อาหารให้กับ เชื้อรานะครับ เชื้อราจุลินทรีย์จาวปลวก นี่ข้าวที่ ผมหุงมาก็จะเป็นข้าว ที่ผสมกับข้าวเหนียวด้วยนะครับ ก็ใช้ข้าวเจ้า หรือข้าวเหนียว อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้ผมมีสองอย่างผมก็เลยลอง ผสมรวมกันดูครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ผลที่ได้มันก็คือ เป็นแป้งเหมือนกันครับ ก็เป็นอาหารให้กับ เชื้อราจุลินทรีย์จาวปลวกของเราครับ แต่รู้สึกว่า มีข้าวเหนียวด้วยเนี่ย มันจะติดติดมือเราหน่อย นะครับคลุกคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจน ตัวจาวปลวก ไปเกาะกับข้าว ทั่วถึงครับ การทำจุลินทรีย์จาวปลวกของพี่ธง ครั้งนี้นะครับ ก็พี่ธงได้ศึกษามาจาก หลายๆท่านนะครับ แล้วก็ นำ ข้อดีของคนโน้นคนนี้ก็มาประยุกต์เป็นวิธีของตัวเองครับ ครับ ก็ เริ่มแรกครับพี่ธงก็จะหมักแบบ แห้งก่อนนะครับ แต่ว่า เมื่อกี้พี่ธงได้คลุกตัวข้าวแล้วก็ จาวปลวกเข้าด้วยกันแล้ว ทีนี้การหมักเนี่ยมันจะใช้ความชื้นด้วยนะครับ ถ้าไม่มีความชื้นก็ พวกเชื้อราก็จะไม่เกิดขึ้นครับ เชื้อราเจ้าจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยครับ ทีนี้พี่ธงก็จะ เพิ่มความชื้นโดยจะใช้ น้ำซาวข้าวนะครับ นี่นะครับพี่ธงจะเตรียมน้ำซาวข้าวไว้ ก็เดี๋ยวจะใช้น้ำ ซาวข้าวค่อยๆเติมไปครับ เบื้องต้นก็พี่ธงจะหมักแห้ง แต่ว่าแห้งในที่นี้ก็คือต้องมีความชื้นด้วย เพื่อให้ จุลินทรีย์เชื้อราเขาได้ทำงานได้เหมาะสมครับ โอเคก็ราด น้ำซาวข้าวลงไป สักส่วนหนึ่งก่อนครับ ครับ แล้วก็ คลุกตัว จาวปลวกแล้วก็ข้าว ให้เข้ากันดีอีกทีหนึ่ง ให้เข้ากับน้ำซาวข้าว ครับ ช่วยเพิ่มความชื้นให้เขาครับ ความชื้นโดยทั่วไปก็เป็นความชื้นที่ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ไม่แฉะไป คือกำแล้วน้ำไม่ไหล สามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้ อย่างนั้นแหละครับ คือความชื้นที่เหมาะสม น้ำซาวข้าว ก็จะเป็นอาหารให้กับ จุลินทรีย์แล้วก็เชื้อราเหมือนกันครับ แล้วก็ในน้ำซาวข้าวเนี่ย ก็จะมี วิตามิน บี หนึ่ง ครับ ถ้าคนที่ทำ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็จะทราบกันอยู่แล้วว่า น้ำซาวข้าวก็จะมี วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยเรื่อง บำรุงเรื่องระบบรากครับ ให้รากของเรามีการแตกแขนงดี ทำให้พืช เจริญเติบโตดี เพราะว่ารากดีแล้วก็ ต้นก็จะดีตามมาครับ เดี๋ยวต้องเติม เติมน้ำซาวข้าวเพิ่มอีกนิดนึงครับ โอเค เริ่มได้แล้วครับ เราคลุกเคล้าคลุกเคล้าไปเนี่ย เราจะรู้ด้วยตัวเองเลยครับว่า ความชื้นมันได้หรือยัง เนี่ยครับ แบบนี้คือเริ่ม อ่า โอเคแล้วเนี่ย ความชื้น เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนได้ ต่อไปครับ เราก็เริ่มขั้นตอนการหมักกันเลยครับ ก็พี่ธงก็จะเตรียมถัง สำหรับหมักไว้หนึ่งใบ ถังใบนี้ก็จะเป็นถังขนาด ความจุ หกสิบ ลิตรนะครับ ก็ เอาเชื้อ จาวปลวกแล้วก็ ข้าวที่เราคลุกผสมกันเมื่อกี้ก็มาเทใส่ถังหมัก ครับเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราหมักปิดฝาไว้สามวัน ครับพี่ธงก็จะวาง ถังหมักไว้ที่ โรงจอดรถนะครับ ปิดฝาไว้ครับ ก็เหตุผลที่พี่ธงจะวางถังหมักไว้ที่โรงจอดรถ เนื่องจากว่าที่โรงจอดรถของพี่ธงนะครับ นี่แหละครับ จุดที่พี่ธงจะวาง ถังหมัก จุลินทรีย์จาวปลวกของพี่ธงครับ โรงจอดรถของพี่ธงนะครับ ฝั่ง ฝั่งด้านที่วางถังอันนี้นะครับ ก็ช่วงเช้าก็จะมี แสงแดดส่องถึงครับ ก็จะเป็นแสงแดด ช่วงเช้าครับ คือจุดประสงค์ก็คือพี่ธงอยากให้ ถังหมักของเราเนี่ยได้โดนแสงแดดช่วงเช้า แล้วก็ได้มีความร้อนขึ้น ก็ ก็คือเป็น กระบวนการของการหมักนะครับ ก็ จะมีความร้อนมี แสงแดดมาช่วย ก็จะทำให้จุลินทรีย์เขา ทำงานนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวสามวัน เรามาดูกันครับว่า จะมี เชื้อเดินหรือเปล่านะครับ ครับ ผ่านไปแล้วสามวัน เดี๋ยววันนี้เรามา เปิดถังเช็คดูครับว่า จะมีเชื้อเดินหรือเปล่านะครับ ครับเราหมักแบบแห้งไว้ จะเห็นว่าเป็น ฝ้าสีขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ ฝ้าสีขาวๆ นี่แสดงว่าเชื้อเขาเริ่มเดินแล้วครับ เป็นประเภทเชื้อรานะครับ ก็ราขาวเนี่ยคือเป็นราที่ มีประโยชน์ แล้วก็จะมีกลิ่น คล้ายๆกับแป้งข้าวหมากเลยครับ ถ้าใครกินแป้งข้าวหมากก็จะเป็นกลิ่นแบบเดียวกันเลยครับ ครับโอเคครับ เราหมักแบบแห้งไว้สามวันก็ได้เชื้อเดินเรียบร้อยก็แสดงว่า มีเชื้อในจาวปลวกชุดนี้ครับ มี มีเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกอยู่ ครับ ต่อไปพี่พี่ธงก็จะหมัก แบบเปียกครับ แต่ว่าจะไม่เติมน้ำ ทีเดียว ยี่สิบ ลิตรนะครับ พี่ธงก็จะค่อยๆเติมไป ก็ครั้งแรกก็จะใช้ เพียง ห้า ลิตรก่อนครับ ก็จะได้ น้ำแค่พอท่วม อันนี้นะครับ พี่ธงก็จะเตรียมน้ำไว้ใส่ถังรอไว้แล้วครับ ก็เป็นน้ำซาวข้าวผสมกับน้ำเปล่าครับ มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำซาวข้าว ครับ ก็ค่อยๆเติมนะครับ ครั้งแรกก็เอา ห้า ลิตรก่อนครับ ครับ ก็เติมไป ห้า ลิตร ทั้งหมดเลยครับ อันนี้จาวปลวกจะลอยขึ้นมานะครับ ที่จริง น้ำจะอยู่ข้างล่าง ก็จะเห็นท่วมแค่นิดหน่อยครับ ครับเมื่อเติมน้ำ ลงไปห้าลิตรแล้ว แล้วเราก็ใช้ หาไม้มาคนนะครับ หาไม้มาคน เวลาคนก็ต้องคนไปทางเดียวกันนะครับ เพื่อ กระตุ้นให้เชื้อเขา เริ่มทำงานครับ ครับพี่ธงก็จะคนไปในทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกาครับ ส่วนที่เป็นเชื้อสีขาวๆเมื่อกี้มันก็จะหายไป แล้วก็สังเกตได้อีกอย่างก็คือ มีฟองนะครับ มีฟองเกิดขึ้น เราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงเสียงซ่าๆเหมือนเสียงโซดาประมาณนั้นครับ แล้วก็กลิ่นนี้ชัดเจนมากครับ เหมือนแป้งข้าวหมากเลยครับ อีกสามวันพี่ธงก็จะ มาเปิดดูแล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกทีนะครับ ครับ อันนี้เติมน้ำแค่พอท่วมแล้วก็ได้แค่นี้ ครับ เดี๋ยวสามวันเรามาเติมน้ำใหม่ครับ เรามา สังเกตดูเชื้อกันใหม่อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ ครบอีกสามวันนะครับ หลังจากที่ พี่ธงได้เติมน้ำเปล่าผสมน้ำซาวข้าวไป หลังจากที่เราหมักแห้งไว้ ล่วงหน้าไว้แล้วสามวันนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมดก็ หกวันแล้วนะครับ ครับ เรามาดูกันว่าหลังจากที่ หมักด้วยน้ำเปล่าผสมน้ำซาวข้าวไปเพิ่มลงไป แล้ว จุลินทรีย์จาวปลวกของเราจะ มีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค พี่ธงเปิดฝาแล้ว กลิ่นออกมาชัดเจนเลยครับ กลิ่นเหมือนแป้งข้าวหมาก ครับ เห็นไหมครับ เป็นฝ้าขาวเลยครับ ครับ อันนี้เชื้อเดินดีมากครับ มีอย่างหนึ่งนะครับ เราต้อง หมั่นมาคนเชื้อทุกวันนะครับ คนทุกวัน วันละครั้ง ใช้ไม้คนไปทางเดียวกันนะครับ โอเค วันนี้ก็พี่ธงก็จะคนเชื้ออีก ก็ช่วงสามวันที่เราหมักด้วยน้ำเปล่าผสมน้ำซาวข้าว อ่า ห้า ลิตรไปนั้นก็ ระหว่างนั้นพี่ธงก็เอาน้ำซาวข้าวมาเติมเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็เติมเพิ่มไปอีกสองลิตร ก็รวมเป็น อ่า ตอนนี้ก็รวมเป็นเจ็ดลิตรแล้วนะครับ ก็เหลืออีก สิบสามลิตรนะครับ ก็ อ่า ค่อยๆเติมไปจน ครบยี่สิบลิตรนะครับ พี่ธงจะไม่ได้เติมทีเดียวจนครบยี่สิบนะครับ ก็ ค่อยๆเติมไปครับ น้ำเปล่าบ้าง น้ำซาวข้าวบ้าง ก็เดี๋ยวสักอีกวันสองวันนี้ก็น่าจะครบ ถึงยี่สิบลิตรแล้วครับ จากนั้นนะครับเราก็หมักต่อไว้อีก เจ็ดวัน รวมแล้วก็สิบสี่วันนะครับ เมื่อครบสิบสี่วัน เราก็สามารถ นำจุลินทรีย์จาวปลวกของเราไปใช้ได้แล้วครับ ครับ หลังจากที่เราคนแล้ว ก็จะมีเป็น ฟองๆขึ้นมานิดหน่อยครับ น้ำเป็นสีน้ำตาล ตามสีของจาวปลวก วันนี้น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกของพี่ธงก็ ครบสิบสี่วันแล้วครับ ครับ เรามาเปิดฝาดูด้านในกันครับ โอเค จะเห็นว่า มีเป็นฝ้าขาวๆเกิดขึ้นเต็มเลยนะครับ อันนี้จะเป็น คือเป็นเชื้อของ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ซึ่ง มีการขยายตัวเต็มที่แล้ว ก็ครบสิบสี่วันแล้ว เราก็สามารถนำ น้ำน้ำหมัก จุลินทรีย์จาวปลวก อันนี้ซึ่งเป็นหัวเชื้อนะครับ ไปใช้งานได้แล้ว ครับสำหรับการใช้งาน จุลินทรีย์จาวปลวกก็ จะใช้อัตราส่วนนะครับ กรองเอาแต่น้ำนะครับ ไปใช้ หนึ่งลิตรนะครับ ต่อน้ำเปล่าสิบลิตร ครับต่อไปพี่ธงก็จะมาขยายเชื้อเพิ่มนะครับ เพื่อ ให้มีใช้งานต่อไปได้นานๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ธงก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีครับ วิธีการ ขยายเชื้อครับ ในจุลินทรีย์จาวปลวกมี เชื้อรามากมายหลายชนิดเลยนะครับ ก็มีด้วยกัน แปดสิบเอ็ด เชื้อนะครับ อันนี้จากงานวิจัย หนึ่งในนั้นก็จะมีเชื้อราไมคอไรซาครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ เชื้อที่มีประสิทธิภาพสูงครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์จาวปลวกก็มีมากมายหลายอย่างด้วยกันเลยครับ ก็จะพูดถึงแต่หลักๆที่เจอกันใช้งานกันทั่วไปครับ อย่างเช่นนะครับ นำไปช่วยย่อยสลายซากเศษพืชวัสดุทางการเกษตรนะครับ ใช้เพาะเห็ดโคน ใช้หมักปุ๋ย ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของราก ใช้ฉีดพ่นก้อนเชื้อเห็ดเพื่อให้เชื้อเห็ดเดินเร็วและก็ได้ดอกใหญ่ ครับจุลินทรีย์จาวปลวกก็มีคุณประโยชน์มากมายหลายประการเลยครับ เป็นเรียกว่าเป็นสุดยอดปุ๋ยก็ได้ครับ จุลินทรีย์จาวปลวกควรมีติดสวนไว้ครับ ครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ที่คิดจะทำน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกไว้ใช้งานในสวนครับ ครับ ก็คิดว่าคงเอาไปปฏิบัติทำตามแบบที่พี่ธงทำได้กันทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ธงด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋ม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ